สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 อุตรดิตถ์เปิดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ UTTARADIT RACING CAR THAILAND Festival 2025 ครั้งที่ 1 ส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาเศรษฐกิจในจังหวัด นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ UTTARADIT RACING CAR THAILAND Festival 2025 ครั้งที่ 1 เก็บคะแนนสะสมชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้ง 3 เขต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยส่วนราชการในจังหวัดอุตรดิตถ์ให้การต้อนรับ ด้วยจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุตรดิตถ์ชมรมมอเตอร์สปอร์ตและบริษัทฟาร์อีสต์ยูไนเต็ดมอเตอร์สปอร์ตจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ UTTARADIT RACING CAR THAILAND Festival 2025 ครั้งที่ 1 เก็บสะสมคะแนนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-4 พฤษภาคม 2568 โดยใช้เส้นทางแข่งขันถนนโดยรอบสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักและสวนสาธารณะเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ยกระดับให้เป็น City Street Circuit และถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาเศรษฐกิจในจังหวัดยกระดับมาตรฐานการพัฒนากีฬาให้ดียิ่งขึ้นและยั่งยืนทั้งนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ให้ความสำคัญกับการจัดการแข่งขันกีฬาโดยมุ่งเน้นความเป็นมืออาชีพและการจัดการที่มีมาตรฐานสูงคำนึงถึงความปลอดภัยของนักกีฬาและผู้ชมการแข่งขันอีกทั้งยังเป็นการยกระดับการจัดการการแข่งขันกีฬาและการให้บริการด้านที่พักสถานที่ท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลจากนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เดินเยี่ยมชมและพูดคุยกับทีมนักแข่งรถตามบูธต่างๆ ที่มาร่วมแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ อุตรดิตถ์ Racing Car Thailand Festival 2025 รวมถึงผู้สนับสนุนการแข่งขันประมาณ 130 บูธ พร้อมกับมอบรางวัลการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ พร้อมกับถ่ายรูปร่วมกับผู้ชนะการแข่งขันอีกด้วย สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีรถยนต์ที่เข้าร่วมการแข่งขันประมาณ 350-400 คัน จากทั้งหมด 15 ประเภท เช่น ประเภท Open Unlimited Power Toyo Explorer Isuzu One Make Race 3.0 New Gen และ Open Truck Full Race รถยนต์ 2 ล้อหน้าเทอร์โบ รถยนต์ขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง 2,500 ซีซี เป็นต้น ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าชมการแข่งขันวันละไม่ต่ำกว่า 10,000 คน
ชาวอุตรดิตถ์ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านปริศนาได้กล่าวเมื่อกี้นะครับ
ความร่วมมือแก่ทุกภาคส่วน
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ยังไม่ยอมไปที่จะสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ
บอกข่าวดีให้กับพี่น้อง สตาร์ทอันดับหนึ่งวันนี้นะครับจากที่ เอาเลยครับบอกชื่อคนที่สอง
ที่สองค่ะท่านสสวารุศิริวัฒน์
เกิดขึ้นของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ลำดับถัดไปนะคะ
คุณสำราญด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับ ลำดับถัดไปครับผู้อำนวยการแขวงครับ
เดี๋ยวขออนุญาตโยนไมค์นะครับ เดี๋ยว ได้ผู้ดูแลร่วมหนึ่งท่านนะครับ
ทุกคนเลยครับ เช้า
ที่เรียกว่าสนามนี้ มาวาดลวดลาย ผมพยายามรักษา speed ให้เข้าช้าที่สุดแล้วออกเร็วที่สุดครับ
ง่ายนะครับผมจุดแซงมีครับแต่น้อย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน